แต่แต่มาก็ถ่ายแต่รูปมะพร้าวนี่แหละ
ถ่ายทำไมไม่ซื้อมั่งล่ะ
ซื้ออยู่
ซื้อแล้ว
ถ่ายอย่างเดียวเลย
จะลงไหน
อันนี้ อันนี้ไก่ เที่ยวตลาดนัด กาบเชิงค่ะ มีของกินมากมาย หลากหลายของกินพื้นบ้าน มีผลอันนี้ด้วย
นะสมอจ้ะ
ผลสมอแล้วก็ มีปู แล้วก็มีผักพื้นบ้าน
โอ้นี่ปูนี่ไงนี่
จ้าปูดองจ้า
ใช่
ปูไปกินดิปูดอง
ปูดอง แล้วก็มีผักพื้นบ้าน มีปลาจ่อม แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าผลอะไรนะนี่ผลนั้นนี่นะ
อะ
นี่นะ
กรอบ
อันนี้ประกอบ
มะมะกอกไว้ตำส้มตำ
จ้ะ
แล้วก็มีปลาร้า ไปโซนนี้ดีกว่า นี่ก็จะเป็นร้านข้าวมันไก่ นี่เสื้อผ้ามือสอง หลากหลายราคาถูก
ซื้อของกินไปไว้กินนะ ซื้อของกินไปไว้กินเย็นด้วยหรอ เปลี่ยน
ของกินเล่น
ไม่สดเลย
อันนี้ขนม
โอ้นี่ไงลูกชิ้นนี่มียำยำเอายำ
เออ เอายำด้วย
เอายำมะม่วงยำมะม่วง
เดี๋ยวมะม่วงเอาแบบแยกชุดเลยไหม
ไม่ไม่ยำเลย
ยำเลยเนาะ
ยำมะม่วงแล้วก็ยำแหนมด้วย
ครับผม
นี่เป็นร้านยำ
แหนมสดครับผม อันนั้นข้าวทอดครับผม
ยำสดเลยค่ะ
ครับผม
เอาเอาแหนมด้วยชุดหนึ่ง
ครับ
อันนี้แหนมหมูเหรอ
แหนมหมูครับผม
กินหมดไหมบางบางหิวนี่สั่งสั่งแบบว่าสั่งเยอะมากเลยนะ สั่งเอาสั่งเอานะ
เออ
จ่ายตังค์ด้วยนะไปก่อนนะ
จ่ายตังค์ไหน มีแต่แบงค์ใหญ่
นี่กี่บาท
สามสิบครับผม
มีขนมจีนด้วย
ยิ้มยิ้มไปเห็นแต่แมส
<laughs> นี่ไงน้ำพริก
กำละสิบบาทค่ะ
โอ้ อันนี้ต้มเรียบร้อยแล้ว
ต้มเรียบร้อยแล้ว
เออ กินง่ายดี มือไม่ว่าง
กินเลย
นี่น้ำพริกอยู่นี่
ยี่สิบบาท
ปลาปลา
ขอบคุณค่ะ
นี่ผัก ลวก เดี๋ยวค่อยมาซื้อถ่ายก่อน ขอถ่ายก่อนเดี๋ยวกลับมาซื้อ อันนี้จะเป็นพวกผักผลไม้ พวกผัก มีผักทุกอย่าง แล้วก็มีปลาเผาด้วยตัวละร้อยตัวใหญ่ๆ มีแมงทอดอร่อยอร่อย ก็มีผลไม้ มีส้ม ส้ม เดี๋ยวก่อนถ่ายก่อนเดี๋ยวกลับมา งาน <laughs> อันนี้มีหมึกตัวใหญ่ๆ อู้ตลาดของกินเยอะมากเลย อันนี้เป็นของกินพื้นบ้าน หากินยากนะคะ อันนี้มีขนม มีแนวของหวาน แล้วก็อันนี้พวกผัก แกง ของกิน มีของกินหลากหลายเลย อันนี้เป็นตลาดนัดกาบเชิง อ่า ก่อน ก่อน ก่อนเข้าตัวเมืองกาบเชิงอ่ะ อันนี้จะเป็นหมู หมู แล้วก็ร้านนี้จะเป็นร้านของหวาน น้ำอ้อย มีไก่ มีผักพื้นบ้านเยอะเลย ค่ะ โอ้ มีของกินเยอะเลย อันนี้เป็นผักพื้นบ้าน มีหมู เดี๋ยวแวะซื้อน้ำพริก ไอ้ตลาดเป็นตลาดใหญ่ของกินเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มีแตงกวาสดๆเลย ก็มีมะขามแช่อิ่มอีกละ โอ้ ของกินเยอะที่นี่ หลากหลายด้วย อันนี้มีปลาร้า ปลาร้าตำส้มตำแจ่วบองปลาร้า โอ้ มีปลาทู โอ้ ที่นี่ของกินเยอะ แล้วก็ตลาดใหญ่ของกินหลากหลาย ของกินพื้นบ้าน นะคะ หุงข้าวแล้วก็มาซื้อกับข้าวที่นี่รวดเดียวจบเลย ไม่ต้องทำกับข้าว เดี๋ยว ขอตัวซื้อของก่อนก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะพามาเที่ยวใหม่นะคะ